สวัสดีครับเพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาตกปลากันที่อ่างทองนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ โกรกทรายจันทิมานะครับ ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ วันนี้เช้านี้นะครับ เงียบสงบมากนะครับ ชมความงามของสายน้ำนะครับ เรือโยงนะฮะ เรือบรรทุกทรายหรือบรรทุกสินค้านะครับ ตำนานแห่งสายน้ำครับ ผลงานในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ จะดีหรือจะแห้วนะครับ เดี๋ยวเย็นๆนะครับ ส่งงานนะครับ มาดูผลงานกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับเหยื่อในวันนี้นะฮะก็เป็นเหยื่อสูตรเดิมนะครับ เป็นเหยื่อสูตรหน้าดินนะครับนะฮะที่มีวิธีการทำอยู่ในคลิปก่อนนะฮะ ลองย้อนกลับไปดูนะครับ นะฮะ ในวันนี้เราตกกันที่แม่น้ำนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำไหลแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง นวดแล้วก็บีบให้เหนียวสักนิดนึงนะครับ ผมใช้เป็นเบ็ดธรรมดานะครับ เบอร์13นะฮะ เพราะที่นี่ปลา ถ้าเป็นปลาตะโกก็ค่อนข้างจะตัวใหญ่นะครับ แต่วันนี้จะเจอหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะแล้วก็หุ้มตะกร้อนะครับ เกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ ส่วนตัวล่างนะฮะ ตัวล่างก็เกี่ยวฟาร์มเฮาส์นะครับ เหยื่อนี้ได้ผลดีทั้ง ในบ่อธรรมชาตินะครับ หมายธรรมชาติ บ่อทราย บ่อดินนะครับ แล้วก็แม่น้ำก็ได้ผลดีนะครับ แต่ในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงน้ำแดงนะครับ น้ำแดงเริ่มมาสัก1 อาทิตย์แล้วนะครับ ปลาก็หยุดกินไปนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นเช่นไรนะฮะ จะหมานหรือจะ ไม่หมานเดี๋ยวมาดูกันครับ บีบให้เหนียวๆสักหน่อยนะครับ นะครับปั้นเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตีเหยื่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตีเหยื่อกันครับ เหยื่อแรกเลยฮะวันนี้น้ำไหลแรงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นคงไม่ต้องตีไกลครับ ใช้ตะกั่ว80 กรัมครับ น้ำค่อนข้างไหลนะฮะ ไหลแรงด้วย นะครับ ไม่ถึงครึ่งน้ำนะครับ น่าจะประมาณเศษ1/4ของน้ำฮะ น้ำที่นี่ลึกนะครับ หมายนี้น้ำลึกพอสมควร นะครับ ยืดเลยครับ จะล่วงน้ำ โอ้ มาอีกแล้วโอ้ ตัวสวยงามมากครับ ตัวแรกเลยครับไม้แรก ตัวเป็นโลครับตัวนี้ จับไม่มิดครับโทษที ตัวเป็นโลครับ ไม้แรก ใสสวยครับตัวเป็นโล ใส่กระชังไว้ก่อนครับ ได้ขังนะฮะ เบาครับ ย้อนหรือไงไม่รู้ครับ ดึงซะโอ้โห
กระดกเลย
ตัวไม่โตแล้วฮะ
สายแว้น
ใส่แหวนแต่ก็อ้วนดีครับ แจ๋วเลยฮะอ้วน อ้วนมากครับ โอ้โห มา ขังไว้ก่อนครับ จืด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  อยู่ไหมฮะ น่าจะอยู่ครับ กำมัง หน้าเขื่อน <laughs> ยืดยืด เอาครับ นานๆตัวครับ น้ำแดงนี่กินไม่ดุนะฮะ ต้องอาศัยตื้อครับ หน้าตาเป็นยังไงฮะ โอ้โห สายยูครับ สายยูตัวแรกของวันนี้ฮะ ตัวกำลังผัดพริกครับ ตัวกำลังผัดพริกครับคิดถึงเมนูผัดพริกเลย เก็บไปก่อนครับ อยู่ไหมครับ ปักเขาให้ก่อน น้ำหนัก เหมือนกันครับ ปลาอะไรไม่รู้ ตัวที่สี่ครับ โอ้ยตะโกก ตะโกกรุ่นๆครับ ตัวโตๆไปไหนหมด
เหนื่อยเลย ติดอะไรมาไม่รู้
ใส่กระชังไว้ก่อนครับ บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันหน่อยครับ วันนี้เป็นไงบ้างนะฮะ ว้าว มีให้ดิ้นนะครับ ยกขึ้นมา ครับวันนี้มีตัวดีๆหลายตัวครับ ตื้อเอาจนได้ฮะ คนอื่นกลับบ้านกันจนหมด นะครับ หลายตัวครับ โกก4 5 6 5ตัวนะครับตะยู1ตัวนะครับ มีกระมัง1ตัวครับ นะฮะ กับเหยื่อสูตรหมานๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ